สวัสดีนะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนะ นะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนะครับน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวแกะกันดูเลยครับผมนะ นี่เลยนะผมก็มีทุกวันนะครับผมสำหรับพัสดุนะครับช่วงนี้นะเพราะว่า พี เอส จี เอ เนี่ยออกมาเยอะมากนะครับผมนะครับนะครับไม่ตามเก็บไม่ได้ฮะไม่ตามเก็บถือว่าพลาดนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนี่โอ้โหอุ้ยกล่องสวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็น รุ่นอะไรนะครับนี่ ขอแกะนิดหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับโอ้โห กล่อง กล่องสวยมากครับผมนี่ฮะ กล่องนะฮะออกเป็นสี ชาชาแบบนี้นะครับสวยมากเลยนะฮะ นี่นะครับนะครับตัวกล่องนะครับ นะครับเลื่อนสมณศักดิ์พระราชมงคลวชิราจารย์นะครับเจ้าคุณพัฒน์นะครับผมนี่เลยนะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหนะครับวัดห้วยด้วนนะครับผมตำบลทาทหารนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนะครับ นี่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นี่ขนาดตัวกล่องนะยังสวยขนาดนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตัวกล่องด้านหลังก็จะเป็นนะครับนี่เลยนะ เอ็น พี ดี นะครับผมนะพลาสติกนะอันนี้อันนี้อะไรไม่แน่ใจนะครับผม นะข้างหลังจะเป็นสีแดงนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับผม เปิดมาปุ๊บนี่นะมี ฟองน้ำหุ้มชั้นหนึ่งนะครับเปิดมาเป็นปุ๊บรายการที่ สิบแปดจุดสอง ครับ อะไรเอ่ยซาตินแบบนี้นะโอ้โห นะครับ เป็นเม็ดแตงนะครับผมนะฮะ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ โอ้โหนะฮะนี่นะ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะลงยาธงชาตินะครับผมนี่โอ้โห นี่เม็ดแตง ผม ผมว่าเป็นเหรียญที่สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเลขโค้ดแป๊บนึงนะ เจ็ดเจ็ดครับโอ้โหนะครับ เจ็ดเจ็ดเลขตองเจ็ดครับ อือหือนะครับ สวยๆนะครับอือหือนะ มือสั่นครับมือสั่น ดูหน้าองค์หลวงพ่อนิดนึงโอ้โหหน้าหลวงพ่อ คมชัดลึกขนาดนี้นะฮะโอ้โหนะครับ สวยๆนะสำหรับเม็ดแตงนะครับผมพระราชมงคลวชิราจารย์นะครับผม นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะตรงสังฆติมีคำว่าพัดอยู่นะครับ นี่เลยนะครับเม็ดแตงนะฮะ นะครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับผมก็ไม่พลาดที่จะ จัดมาให้ชมกันนะครับผมนี่เลยด้านข้างนิดนึงนะครับ นี่นะโอ้โหมือสั่นนะเจอเจอเลขอย่างนี้นะ เจ็ดเจ็ดครับโอ้โหนะครับ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับผมด้านบนก็อายุยืนนะครับผมพระราชมงคลวชิราจารย์นะฮะวัดทานทหารวงเล็บห้วยด้วนนะฮะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ส่วนตำหนิเนี่ยตำหนิยังยังยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับผมนะฮะผมก็ส่องให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อโอ้โหสวยสดงดงามนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับ นี่นะฮะโอ้โหเม็ดแตงนะครับผมนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับผม สวยครับสวยยอมรับเลยนะครับ มาดูกล่องต่อไปนะครับ นี่เลยกล่องต่อไปนะฮะนะครับเลื่อนสมณศักดิ์พระราชมงคลวชิราจารย์นะครับนี่เลยตัวกล่องสวยมากครับ ผมชอบมากเลยนะสำหรับกล่องอย่างนี้นะครับนะครับ ดูมีคุณค่าดูน่าสะสมน่าเก็บนะครับผมนะฮะสำหรับกล่องแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมมาดูข้างในกันเลยนะครับผมนะครับ เป็นอะไรเอ่ยซาตินอีกแล้วครับ นี่ฮะอัลปาก้าซาตินลงยาเขียวคุ้ยพื้นนะครับผมลงยาจีวรนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดให้ดูข้างในกันเลยนะฮะขออนุญาตสักครู่นะครับผมนี่เลยนะฮะรายการที่ สิบแปดจุดสี่ นะครับผมนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นอัลปาก้าลายธงชาติเนี่ย สิบแปดจุดสอง นะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นรายการที่ สิบแปดจุดสี่ นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับผมบอกไว้เลยว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลังเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับผมนี่เลยนะฮะรายการที่ สิบแปดจุดสี่ นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมซาตินลงยานะครับผมสีเขียวคุ้ยพื้นนะครับนี่เลยนะครับผมนะฮะมาส่องดูใกล้นิดนึงนะโอ้โหต่อโค้ดด้วยฮะต่อโค้ดตรงด้านนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับนี่เลยตรงนี้นะฮะนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะฮะเป็นโค้ดพัดยศนะครับผมนี่เลยนะฮะนี่เลยโอ้โหคุยพื้นสวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับตรงสังกติมีคำว่าพัดอยู่นะครับนะครับองค์หลวงพ่อสวยๆโอ้โหคมจริงๆครับน่าเก็บมากนะครับผมสำหรับเม็ดแตงรุ่นนี้นะครับผมก็หาเก็บกันได้นะครับผมผมก็เอามาอย่างละเนื้ออย่างละลุ้นนะครับผมนะครับนะครับนี่เลยขอบตัดก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับผมส่วนด้านหลังนะฮะเลขโค้ดถ้าเลขโค้ดเจ็ดเจ็ดเหมือนกันนี่นะครับ <laughs> นะครับเลขโค้ดสามหนึ่งศูนย์ครับผมตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผมสำหรับการตอกเลขโค้ดนะครับผมด้านบนก็อายุยืนนะครับเป็นรูปพัดยศนะครับผมพระราชมงคลวชิราจารย์นะครับด้านล่างนะครับวัดทานทหารวงเล็บห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะครับนี่เลยนะสวยๆแบบนี้นะครับเม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่ง รุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม เดี๋ยวมีมาอีกครับ <laughs> สวยแบบนี้เดี๋ยวมีมาอีกครับผมนะฮะ นี่นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะครับรอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผมนะฮะ เม็ดแตงนะครับผมโอ้โห สวยจริงๆนะครับยอมรับ งานเขาเลยนะครับผมนี่เลยนะฮะ นะครับนี่เลยนะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับผมเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ นะครับสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าหลังเท่านั้นเองนะครับผม นะครับสร้างไม่เยอะนะครับผมนะใครเก็บได้ก็เก็บนะครับผมราคาก็ อ่าพอพอพอจับต้องได้นะครับผมราคาไม่สูงมากนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนิดหนึ่งนะ ไม่คิดว่าจะเจอเลขเลขเจ็ดเจ็ดนะครับผมนะนี่เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ นี่โอ้โห เดี๋ยวมีเนื้ออื่นมาให้รับชมกันอีกต่อเนื่องนะครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะ นะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเอาให้จุใจนะครับผม นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผมนะครับสำหรับ รุ่นเม็ดแตงนะครับผมนะส่วนตำหนิเนี่ยผมยังหาไม่เจอนะครับผม นะครับ มีตำหนิก็แค่ตรงนี้มีมีโค้ดหรือเปล่าเหมือนจะมีเงาเงานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนผมว่ามีนะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ เหมือนมีเป็นโค้ดพัดยศอยู่นะครับนี่เลยนะ นะเงาเงานิดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดพัดยศนะครับผมนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ สวยจริงนะครับนี่นี่ก็เป็นโค้ดพัดยศนะครับ นี่ นี่นะฮะ ตรงไหล่ด้านขวานะครับผม นี่เลยนะครับใครที่มีทุนทรัพย์เก็บได้ก็เก็บเลยครับดูเกศาหลวงพ่อนะครับขนาดเหรียญเล็กๆขนาดนี้นะครับ ยัง รายละเอียดออกมานี่โอ้โห นะครับยังขนาดนี้นะครับผมรายละเอียดไม่ต้องพูดถึงนะฮะ นี่เลยนะครับผมก็พามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเม็ดแตงนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับซาติน ลงยาธงชาติกับลงยาเขียวคุ้ยพื้นนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับรุ่นเม็ดแตงนะครับผม นะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ